อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่ 82 เมื่อโดเอ็มก้าวเข้ามาในห้องที่นั่งพิเศษ คนชุดคลุมเทาก็หันมามอง จากรูปร่างโดเอ็มบอกว่าเป็นผู้หญิง ทั้งที่หน้าซ่อนอยู่ในฮู้ด แต่เมื่อมองโดเอ็มแล้วก็หันไปมองราชาอาณาจักรโอเรน่าที่ยืนอยู่ข้างโดเอ็มและกล่าวออกมาว่าเหม็น เฮ้ย เป็นผู้หญิงนี้หยาบคายชะมัด โทษที โดเอ็มสะกดใจด้วยความหวั่นใจภายในใจสะดุดผู้หญิงชุดคลุมเทา เพื่อเปลี่ยนราชาอาณาจักรเพื่อเปลี่ยนราชาอาณาจักรเพื่อเปลี่ยนให้ราชาอาณาจักรโอเรียนากลายเป็นหุ่นเชิด โดเอ็มใช้พืชชนิดพิเศษที่เกิดจากสารเสพติดอย่างหนัก แต่ผลข้างเคียงจะทำให้เกิดกลิ่นหวานๆเลี่ยนๆนี่ก็ให้ราชาซ่อนกลิ่นด้วยน้ำหอมแล้ว คนธรรมดาไม่อาจรู้ตัวได้ คุณโดเอ็ม คนคนนั้นคือเทพสงครามท่านเบียทริก อะไรนะ เทพสงครามเบียทริก ก็ได้ยินข่าวลือว่าอยู่หรอกว่าในเมืองหลวง แต่ตัวเป็นๆกลับมาอยู่ตรงหน้าซะได้ ดูเหมือนว่าเจ้าแห่งดาบผู้สมชื่อกับเทพสงครามเลย ใส่ชุดคลุมเทาท่าทางไม่สุภาพ หลังจากเอ่ยปากขอโทษแล้วก็หันกลับไปดูการแข่งขันทันที ดูไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ แต่พลังที่แท้จริงเป็นไปตามข่าวลือ โดเอ็มมองไม่ออกก็ได้ การที่เจ้าหญิงอลิสยอมรับก็ควรจะสันนิษฐานว่าเป็นตัวจริง ได้ยินว่าหน้าตาของเทพสงครามเบียทริกนั้นคล้ายกับวีรชนโอลิเวียมากเป็นอย่างถ้าหากได้มีโอกาสเห็นใบหน้าในฮูดสักครั้งแล้วก็ขอโทษด้วย ทางนี้ก็เสียมารยาทเช่นกัน ทั้งที่เบียทริกและโดเอ็มต่างขอโทษกัน เป็นอันว่าจบ เมื่อเห็นว่าเบียทริกตำหนิใส่โดเอ็ม โดเอ็มก็ไม่อยากให้ใครสนใจเรื่องกลิ่นด้วย แต่ว่านะ เบียทริกดันโผล่มาวันนี้ซะได้ วันไหนไม่มา มาวันดันมาเลือกวันนี้ โดเอ็มเดาะลิ้นเบาๆราชาแห่งมิสกันยินดีที่ได้พบ ทักทายราชาแห่งมิสกันซึ่งเป็นบัลลังก์กลางห้อง หลังจากพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันพื้นๆราชาโอเรนาก็นั่งข้างราชาอาณาจักรมิสกัน ส่วนโดเอ็มนั่งข้างอีกฝั่งของราชาโอเรนา ราชาโอเรนาสามารถตอบสนองแบบพื้นๆได้ แต่มากกว่านั้นคงไม่ได้ เพราะงั้นโดเอ็มจึงนำทางบทสนทนาและตอบให้เมื่อจำเป็น เอาเถอะทุกอย่างคงไปตามแผน งานสำคัญของโดเอ็มคือจับตัวโรส คราวนี้ที่เจอเธอ เธอจะออกอาการแล้วเลือดของเธอมีค่าอย่างมากแก่ลัทธิ เพื่อการนั้นโดเอ็มจึงล่อเธอด้วยการขู่ว่าจะให้ราชาอาณาจักรโอเรียนาสังหารราชามิสกัน แต่หากว่าไม่ยอมโผล่มาในงานเทศกาลสงครามแน่นอนว่าเป็นแค่คำขู่ โดเอ็มไม่ทำหรอก หากราชามิสกันถูกฆ่าจะเกิดสงครามและอาณาจักรโอเรียนาจะถูกทำลาย ทว่าการเตรียมการเปลี่ยนผู้สืบทอดบัลลังก์ของมิสกันให้กลายเป็นหุ่นเชิดกำลังดำเนินการอยู่ หากไปได้สวยย่อมเกิดประโยชน์แก่ลัทธิมากที่สุด จริงด้วยว่าความเสี่ยงล้มเหลวก็มี แต่ผลประโยชน์ที่มี นั้นคุ้มค่ามาก หากจะมีปัจจัยที่คาดไม่ถึงก็คือไอริสและซึ่งมีท่าทางสงสัยกับการไม่ตอบสนองของราชาโอเรียนาความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาขัดขวางจึงมีแต่การกำจัดทิ้งระหว่างการแข่งขันโดยอ้างว่าฝีมือเป็นฝีมือของผู้สังหารคือฝีมือของนักสังหาร ก็สามารถขจัดปัญหาออกไปได้ ดังนั้นจึงเป็นไปตามแผนทว่าเมื่อมีเบียทริกด้วยการกำจัดทิ้งคงยากถ้ามีพลังเหนือกว่าไอริสก็คงเป็นตัวขัดขวางที่มีปัญหายิ่งกว่าไอริส ซ้ำร้ายเป้าหมายของจิมินะยังไม่อาจยืนยันไม่แน่ว่าอาจเป็นผู้อาศัยอยู่บนโลกเบื้องหลัง นี่มันออกมาเคลื่อนไหวในที่แจ้งแสดงว่าต้องมีเป้าหมายอะไรจากการตรวจสอบไม่พบภูมิหลังอะไรเลยแสดงว่าฝีมือของพวกมืออาชีพต้องระวังให้จงดีโดยเอ็มถอนหายใจหนัก ทุกอย่างไปตามแผน แต่ทว่าปัจจัยที่คาดไม่ถึงก็มีอยู่เยอะจึงไม่ใช่สถานการณ์ที่ผ่อนคลายได้ แต่ทั้งหมดนี้ตราบใดที่โรสปรากฏตัวขึ้นมาทั้งหมดก็แก้ไขได้การปรากฏตัวของขึ้นของโรสจะทำให้ ไม่ต้องเสี่ยงกับตัวเลือกใดๆและต้องปรากฏตัวขึ้นแน่ๆเธอไม่ใช่คนที่จะทิ้งพ่อและประเทศชาติได้นี่คือสิ่งที่โดเอ็มคาดไว้จริงอยู่ว่ามีปัจจัยที่คาดไม่ถึงเยอะแยะแต่ไม่สำคัญทั้งหมดต้องขึ้นไปทั้งหมดต้องไปได้สวยแน่เป็นไปได้สวย โดเอ็มบอกกับตัวเองเช่นนี้ขณะดูการต่อสู้เมื่อเวลาผ่านไปการต่อสู้ก็จบรอบชัยชนะ เป็นชัยชนะของแคร์คาเกโนโอ้ถึงจะไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขันที่น่าสนใจแต่พลังกลับคาดไม่ถึงมีพลังเวทจำนวนมากแต่กลับไม่เกิน สภาพเบี่ยงเบนจากพลังแข็งแกร่งแล้วแต่ยังมีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะแคร์ซังแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วนะหลังจากเผชิญชัยชนะของแคร์อลิสก็ยืนขึ้นจาก ก็ถึงตาแล้วก็ถึงตาฉัน ขอตัวทุกคนต่าง อวยพรไอริสซึ่งตอนนี้เองก็ชายหนุ่มชุดดำที่อยู่ข้างๆเธอก็ลุกขึ้นด้วยไปห้องน้ำนะครับจังหวะนี้ทุกคนก็ต่างคิดว่าเป็นภาพที่เองไปขี้ไปไหนกับเองจะไปขี้ก็ไปสิวะทำไมต้องขออนุญาตด้วยเว้นแต่เบียทริกซึ่งมองตาม หลัง เด็กนั่นชื่อซิกเป็นแค่เด็กวัยรุ่นทั่วไปไม่รู้ว่าทำไมถึงได้นั่งพิเศษ ข้างเจ้าหญิงไอริสแต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรต้องใส่ใจโดเอ็มลืมเรื่องของชายหนุ่มทันทีแล้วก็กลับมาสนใจในสนามแข่งขันระหว่างการแข่งขันไอริสกับจิมินะมีความหมายเป็นอย่างมากสำหรับโดเอ็มแรกสุดอาจเป็นเบาะแสสำหรับเป้าหมายของจิมินะผู้อาศัยอยู่ โลกเบื้องหลัง ยิ่งกว่านั้น โอกาสที่ไอริสจะออกไปจากห้องนี้คนสองคนออกจากห้องแล้วก็สักพักไอริสก็กับจิมินะก็ก้าวขึ้น เวที อยากเป็นพลังเงามืดตอนที่ 83 เมื่อไอริสเข้าสนามเธอเองก็ได้รับการตอบรับอย่างด้วยเสียงปรบมือมหาศาล ความนิยมล้นเหลือมหาศาลเป็นหลักฐานว่าเธอคือตัวละครหลักของการแข่งขันไอริสใจเย็นดูท่าทางจิมินะอยู่ตรงหน้าจิมินะเซเนนเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัยขนาดใกล้ๆอย่างนี้ยังมองถึงพลังไม่ออกรู้สึกเหมือนกับไร้ก้นบึ้งพลังซึ่งผิดรูปแบบ ชายหนุ่มพึ่งผิดสามัญชนลวงหลอกหลักการรับรู้ใดๆทว่าไอริสไม่คิดจะยอมแพ้เพราะเธอต้องการจะชนะ เธอคิดว่าการชนะในเทศกาลสงครามเป็นกิจกรรมของเธอ เธอไม่มีเซนส์ด้านการเมืองอยู่แล้ว สิ่งเดียวที่ทำได้คือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของอาณาจักรมิสกัน ตราบใดที่ไอริสมิสกันยังคงอยู่อาณาจักรมิสกันก็ปลอดภัย หน้าที่ของเธอคือการสร้างความอบอุ่นให้แก่ปวงประชาชน เพียงนั้นเธอก็ไม่รังเกียจที่จะทำก็เป็นแค่ตัวตั้งโชว์สำหรับคนที่ไม่มีข้อเด่นอย่างอื่น นอกจากพลังเช่นเธอก็เข้าใจว่าตนเองยังมีประโยชน์ในด้านทางการเมือง จนกระทั่งไม่นานนี้ จะเอาแต่การจะเอาเป็นแต่จะทำเอาแต่เป็นตัวโชว์ไม่ได้คือเอาแต่นั่งนั่งอยู่เฉย ทำให้ความพยายามตั้งสูญเปล่า แม้กระทั่งความกังวลของประเทศ แต่ก็ไม่อาจรวบรวมคนหรือทรัพยากรมาได้ ทำให้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดังนั้น เธอจึงเริ่มรวบรวมผู้คน แต่กระนั้นก็ยังห่างไกลจากเป้าหมายนัก แต่ก็รู้ดีการลงมาเล่นการเมืองเอาตอนนี้ รังแต่ทำให้เธอพลันโดนกลุ่มสังกัดพรรคต่างๆหลอกใช้ เรื่องการเมืองปล่อยให้เป็นหน้าที่นักการเมืองไป เธอจะรวบรวมพลังในแบบของเธอ เธอรู้ดีว่าตนได้รับความนิยมจากปวงประชาชนแค่ไหน คนที่ได้มาเป็นสมองให้อัศวินสี่ชาติก็รวบรวมมาแล้ว ที่เหลือเธอก็ค่อยคว้าชัยชนะในเทศกาลสงคราม เพื่อรักษาความนิยม ทุกอย่างก็ได้รับความสนับสนุนไปด้วยสวย การสนับสนุนไปอย่างได้สวย เชื่อมั่นเช่นนั้นในหัวใจ อลิสชักดาบและเธอรอที่ประกาศเริ่มการต่อสู้ โทษทีนะ แต่คงต้องเอาจริงตั้งแต่ต้นเลย ไม่ว่านายจะซ่อนอะไรไว้ก็ไม่มีโอกาสที่ใช้ออกมา ทุกอย่างจะถูกตัดสินในพริบตา ไอริสมิดกันปะทะ จิมินะเซเนนเริ่มได้ พุ่งตัวทันที พร้อมกับเสียงเริ่มประกาศอลิสก้าวแล้วก็ต้องหยุด เอ๊ะเกิดเสียงสงสัยจะออกจากริมฝีปากอลิส ร่างของจิมินะอยู่ไกลปานนี้เชียว เธอ กะระยะผิดหรือ เธอเช็คซ้ำๆแล้วไม่ผิดแน่ เธอตอบกลับด้วยรู้ว่าระยะของจิมินะเหมือนไกลออกไป ไม่รู้ว่าเหตุผลทำไม บางทีอาจเป็นเพราะตึงเครียด แต่ไม่ใช่ประเด็น ที่สำคัญคือเธอหยุดขยับไป ตั้งสมาธิใหม่ ดาบพร้อม และล่อหลอก พอยืนยันว่าสายตาของจิมินะลงไปไกลกับการหลอกของเธอ เธอก็พุ่งไปแต่เป็นอีกครั้ง เธอขาหยุดลง เธอเอนร่างกายเหมือนหลบบางอย่าง แต่โดนถอยหลัง แต่ก็ถอยหลัง เธอเห็นดาบของจิมินะสะบัดหัวเธอ แต่ดาบของจิมินะไม่เห็นขยับเลย แน่นอนว่าในหัวเธอรู้อยู่รู้ดีทำไมกัน เธออุบออกมาดังๆอย่างช่วยไม่ได้ พริบตาที่เธอพุ่งไป ดาบของจิมินะฟันใส่เธออย่างรุนแรงที่จะตัดหัวเธอ นึกภาพอย่างจบลงด้วย จบลงแล้วพ่ายแพ้อย่างไม่สิตาย แต่มันเป็นเพียงภาพหลอน จิมินะยังไม่ได้แตะชักดาบด้วยซ้ำ แค่ยืนอยู่เฉยๆ ไอริสไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอตั้งดาบพยายามขยับไปทั่วสนาม เหมือนจะยั่ว หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ ระยะไม่เปลี่ยนไป ทำไม เหมือนจิมินะยิ่งห่างไกลออกไป ไม่เข้าใจเลย จิมินะถาม ไม่เข้าใจและไม่เข้ามาหรือ แต่ไอริสก้าวไปด้วยไม่ก้าวเข้าไปไม่ได้สัญชาตญาณกรีดร้องบอกว่าไม่ให้ก้าวไป ไอริสกู่ร้องเพื่อขจัดความลังเล เธอพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงเท่าที่จะทำได้ แต่ดวงตาของเธอขยับตามทัน สายตาของจิมินะยังคงมองไอริส แล้วเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณอะไรดวงตาเขาก็ขยับพริบตานั้นโรสก็หยุดจิตสังหาร เกิดภาวะหนักอุ้ง เกิดภาวะหนักหน่วงแก่ร่างกาย เสียงข้อต่อเขาเสียดสีกันไม่ได้ตั้งใจ อลิสหยุดตัวลงฉับพลัน หยุดตัวฉับพลันและโดดถอยหลัง เธอเห็นดาบของจิมินะแทงใส่หน้าอกของเธออย่างชัดเจนโกหก แต่ทว่าหน้าอกของเธอกลับไร้บาดแผล ไม่มีวี่แววของจิมินะจะชักดาบด้วยซ้ำโกหกแน่ ต่อหน้าเธอจิมินะแค่ยืนเฉยๆ ดาบยังไม่ยกขึ้นด้วยเหมือนกับตอนแรก เป็นไปได้ เขาถาม ร่างของอลิสสั่นไหวตามการตอบสนอง ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ความร้อนรนด้วยความกลัวทำให้ความหวั่นไหวในพริบตานั้น ดวงตาของจิมินะก็ขยับเหมือนอ่านอนาคต ดวงตาเปล่งประกาย ขยับวูบมาตรงหน้าไอริส ซึ่งทำให้ไอริสเกิดภาพหลอนแขนถูกตัดขาด ในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ที่ผ่านมาจิมินะแค่หลอกล่อมาโดยตลอด เขาอ่านการเคลื่อนไหวของเธอได้ทั้งหมด แล้วส่งสัญญาณเตือนด้วยสายตาและปลายดาบเท่านั้น เตือนว่าหากไม่หยุดก็ตาย เพียงแค่นั้นก็ทำให้ไอริสเห็นภาพหลอนแล้ว ภาพหลอนว่าถูกฟัน ซึ่งเกือบแยกออกจากความเป็นจริงไม่ได้ คำจากครูฝึกในสมัยเด็ก ในสมัยก่อนผุดขึ้นมาในใจ การหลอกผู้ชำนาญเป็นเหมือนภาพความเป็นจริง ซึ่งจริงทีเดียวที่ครูฝึกมาหลอกไอริสสาวตัวน้อยอย่างง่ายดาย แต่ที่จริงจิมินะทำอะไรอยู่ เป็นสิ่งที่เกินกว่าครูจะทำได้อย่างมหาศาล ไอริสถึงกับอ้างว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดในโลก เธอเข้าใจว่ามีคนอื่นที่ดีกว่าอยู่ แต่ถ้าหากมองจากภายนอกพลังในฐานะนักดาบเวทนับว่าติดอันดับโลกแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอเชื่อ แล้วคนระดับนี้ถูกลวงให้หลงได้ง่ายเพียงเชียวนี้หรือ หากเป็นเช่นนั้น พลังที่แท้จริงของจิมินะคงต้องนับว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้ว มนุษย์จะไต่เต้าไปถึงปานนั้นขนาดนั้นเชียวหรือ มีแบบนี้ด้วยหรือ เป็นไปได้หรือ ไอริสกล่าวกล่อมตัวเอง อย่าโดนหลอก เขายังไม่ได้ฟาดดาบเลย ที่เธอคิดก็แค่คาดการณ์ อย่าหยุด ไอริสหุบ ไอริสหยุด เหมือนกล่องสัญชาตญาณของเธอ เธอตั้งใจมั่นว่าจะไม่หยุด ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็เริ่มก้าวไปมีเสียงบรรยากาศตัดผ่านพริบตาต่อมา มีแรงกระทบอย่างรุนแรงใส่ร่างกายไอริส สติของเธอวูบไปนิดนึง แล้วก็พบว่าตัวเองมองฟ้าอยู่ กลางสนามไอริสนอนแผ่ มองฟ้า เกิดอะไรขึ้น ไอริสไม่เห็นดาบจิมินะเลย ที่จำได้ก็มีแค่สายตาของจิมินะ ซึ่งไม่ได้มองตามการเคลื่อนไหวของเธอ และแรงกระแทกหนักๆ เป็นปาฏิหาริย์แล้วที่ดาบของเธอไม่หลุดจากมือ ไอริสบังคับตัวเองที่เจ็บและ ไม่ตอบสนองของตนให้ลุกขึ้น ไอริสมิดกันแค่นี้เองเหรอ ดาบที่ถูกทิ่มมาตรงหน้าเธอ จิมินะมองใส่ไอริสด้วยตาไร้อารมณ์ ทั้งที่อยู่ใกล้จนเกินเอื้อมไปจับ ต้องได้แต่กลับอยู่แสนไกล ไกลมาก อย่างนี้เองหรือ อลิสรู้เสียทีว่าการเห็นร่างเขาอยู่ไกลๆ มันไม่ใช่ภาพลวงตา แต่กลับเขามีระยะห่างระดับใกล้อยู่แล้ว สูงเกินไป มองลงมาอย่างเธอ ซึ่งไม่ได้แตะต้องเขาเลย แม้ว่าจะยื่นมือออกไปแค่ไหน ดาบของอลิสร่วงจากมือ เสียงลงพื้นเป็นเสียงดาบตกลงพื้น เป็นเพียงเสียงสะท้อนไปทั่วสนามเงียบงัน อลิสมิกันถูกพิชิตด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว มันเป็นความจริงที่ทำให้ทุกคนตกใจกับความแข็งแกร่งนี้ ท่ามกลางเสียงเงียบงัน เกิดเสียงฝีเท้าฉึบๆ ความโหวกเหวกโวยวายทั่วสนาม จนกระทั่งฝีเท้าหยุดลง ทุกสายตาหันมามองเจ้าของเสียงฝีเท้า แต่จิมินะเองก็สีหน้าแปลกใจนิดหน่อย กลับมาแล้วค่ะท่านพ่อ ผู้ที่ยืนอยู่คือเจ้าหญิงอลิสแสนสวยแห่งอาณาจักรโรเลนา โดยที่ไม่มองหน้าอลิสหรือจิมินะรถจดจ่ออยู่ตรงที่นั่งวิเศษ จบ